เอาลุง ทน
ลุง
ลุงออกมาแล้วนะ
มารับลุงเหรอ
ใช่ใช่ท่านเนี่ยได้บอกไหมว่าให้ผมเนี่ยมารับ
ท่านบอกอยู่คิดว่าเองยังไม่มา
อ้าวลุงพ้นโทษแล้วใช่ไหมเนี่ย
หมดแล้วโอ้
โอ้ดีใจด้วยลุงโทษลุงเนี่ยพ้นโทษแล้วนะ
ใจมาก โอ้ขอบใจขอบใจมาก
นี่โอ้โหครับครับ
ใจมากนะ
ก็คิดถึงลูกไหมเนี่ยลูกลุงไปไหนไม่รู้นะผมเนี่ยไป ให้พี่ผมเนี่ยไปหาอยู่นะก็
โอ้
แล้วก็เมียลุงเนี่ยน่าจะอยู่ที่กระต๊อบของลุงนั่นแหละ
อยากใจจริงๆใจมาก
ครับไม่เป็นไรครับลุงไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้ โอเคครับก็
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมเล็กโอเคนะครับทุกคน คือวันนี้นะผมเนี่ยได้ ตื่นแต่เช้าเลยนะคือ ไปหา คือผมเนี่ยได้นัดหมายกับ ท่านคนเมืองลับแลนะครับว่า ลุง หมอผีนะทุกคนที่ชื่อลุงหมายนะเหมือนว่าเขาเนี่ยจะพ้นโทษแล้วนะแล้วผมเนี่ยได้คุยกับท่านนะท่านเนี่ยบอกว่าให้มาตอนช่วงเช้าๆเลยนะแล้วนี่ดูทุกคน นี่ครับคือแบบหมอกเนี่ยกำลังลงเลยนะ เพราะว่า ดูแล้วก็หนาวมากเลยนะคือนอนเมื่อคืนเนี่ยคือหนาวมาก เดี๋ยววันนี้นะผมเนี่ยจะไปรับลุงหมายนะก็ลุงหมอผีนั่นแหละทุกคนแต่ทุกคนลูกของหมอผีเนี่ยไม่รู้ว่าน้องเนี่ยคิดถึงแม่ไปหาแม่หรือเปล่านะเอกเนี่ยก็แยกย้ายไปหากับผมนะ คือผมเนี่ยก็กำลังจะไปรับ ลุงหมอผีเลยไปเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางไปรับตัวแกเพราะว่าแกเนี่ยพ้นโทษแล้วนะก็ท่านเมืองคนเมืองลับแลเนี่ยก็ให้ผมเนี่ยมารับช่วงเช้าๆเลยเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะเพราะว่าหมอกเนี่ยกำลังลงเลยไปกันครับทุกคนนี่นะก็คือช่วงเนี่ย พระอาทิตย์เนี่ยกำลังขึ้นเลยนะ ไปเดี๋ยวรีบเดินทางกันไป หา ท่านก่อนไม่รู้ว่า ลุงแกเนี่ยออกมายังนะแต่นัดผมเนี่ยช่วงนี้นะ ก็ตอนนี้ผมเนี่ยได้ขึ้นมาที่หน้าผานะทุกคน เราดูหมอกนะ ลงหนามากเลยข้างล่างหมู่บ้านนะ บอกเลยถ้าอยู่เขาสูงๆเนี่ยคือ อย่างกับทะเลหมอกเลยนะ แล้วคือตื่นเช้ามาก ผมก็ตื่นเต้นนะที่ จะได้เห็น ลุงแกเนี่ยออกมาใช้ชีวิตกับครอบครัวนะ นี่ เราก็จะไปหา ลุงแกกันเลย แต่ลูกแกเนี่ย เหมือนว่าจะคิดถึงแม่หรือเปล่า เห็นว่าออกไป ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอกเนี่ยก็ไปตามหาอีกแรงหนึ่ง โน่นนะหมู่บ้านผมเนี่ยคือ อยู่ไกลมากเลยนะเจอไหม ทุกคนผมเนี่ยขึ้นมาอยู่บนยอดเขานะ แล้วหมอกเนี่ยลงหนามาก นี่ครับ ไปหา ลุงแกกัน เดี๋ยวไปเจอกันด้านบนเลยนะทุกคน จะเป็นยังไงเนี่ยเราไปลุ้นเลยนะ ลุงแกคงจะดีใจด้วยแหละ เนี่ยทุกคนผมจะให้ดูในยอดเสา ไฟนะคือแบบไกลมาก ดูไหม เห็นไม่เห็นข้างล่างเลยนะเพราะว่าหมอกเนี่ย หนามาก แต่ว่าธรรมชาติวันนี้ก็คือแบบ สมบูรณ์เลยแหละ แล้วแบบสดชื่นเลยนะเพราะว่าอากาศเนี่ยเย็น ตั้งแต่ช่วงเช้าเลย ไปเดินทางกันไปต่อดีกว่า นี่นะผมเนี่ยได้ เดินทางมารอที่ประตูแล้วนะแต่เหมือนว่า ยังไม่ออกมานะเพราะว่าท่านเนี่ยนัดผมประมาณนี้แหละทุกคน คือ เหนื่อยมากเดินขึ้นเขานะดูหมอกเนี่ยคือ ลงหนาเลยนะวันเนี้ย แล้วก็ป่าอาถรรพ์ที่ผมไปเจอเณรน้อยนะทุกคน ผมจะบอกเลย ผมเนี่ยจะต้องไปอีกครั้งหนึ่งให้ได้นะไปพิสูจน์ความจริงว่า เณรน้อยเนี่ยหายไปได้ยังไงนะแล้วก็มันคืออะไรกันแน่นะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปพิสูจน์ให้ได้เลย เดี๋ยวก็ผมเนี่ยจะตั้งกล้อง รอหมอผีเนี่ยออกมานะ ลุงหมายนั่นแหละ เอาลุง ทน
ลุง
ลุงออกมาแล้วนะ
มารับลุงเหรอ
ใช่ใช่ท่านเนี่ยได้บอกไหมว่าให้ผมเนี่ยมารับ
ท่านบอกอยู่คิดว่าเองยังไม่มา
อ้าวลุงพ้นโทษแล้วใช่ไหมเนี่ย
หมดแล้วโอ้
โอ้ดีใจด้วยลุงโทษลุงเนี่ยพ้นโทษแล้วนะ
ใจมาก โอ้ขอบใจขอบใจมาก
นี่โอ้โหครับครับ
ใจมากนะ
ก็คิดถึงลูกไหมเนี่ยลูกลุงไปไหนไม่รู้นะผมเนี่ยไป ให้พี่ผมเนี่ยไปหาอยู่นะก็
โอ้
แล้วก็เมียลุงเนี่ยน่าจะอยู่ที่กระต๊อบของลุงนั่นแหละ อยากเจอใช่ไหม
ใช่
โอเคครับลุง ก็ลุงหมายนะลุงชื่อลุงหมายใช่ไหมผมจำได้นะ
ใช่ใช่ ชื่อไม้
เนี่ยลุงแกเนี่ยชื่อลุงหมายนะทุกคน
ขอบใจมากลุงขอบใจมาก
ก็ ออกมาแล้วใช่ไหมอีกเลยใช่ไหม
โอ้ไม่เอาแล้วอยากเจอหน้าลูกหน้าเมีย
โอเคโอเคครับก็เนี่ยสำนึกผิดแล้วนะ ก็ ทำตัวดีข้างในเนี่ยก็ได้ออกมาไวนะ
ใจจริงๆใจมาก
ครับไม่เป็นไรครับลุงไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้ โอเคครับก็โหแบบเวลาเนี่ยต่างกันมากเลยนะพ้นโทษออกมาแล้วนะผมก็ดีใจด้วย
โอ้
ก็คือมารับแต่เช้าเลยกลัวแบบว่าท่านเนี่ยจะรอนานนะ ก็แกพูดจาพอเลยนะ
ท่านแกเนี่ยออกมาด้วยนะรอบแรก
อะไรนะ
ท่านก็ออกมาด้วย
ท่านออกมาด้วยใช่ไหม
ใช่
อ๋อท่านออกมาด้วยนะทุกคน
ขอบใจมากนะหนูนะ
ครับไม่เป็นไรไม่ต้องไหว้ครับลุงไม่ต้องไหว้ครับ
โอ้ ลุงพอแล้ว
เดี๋ยว ผมเนี่ยจะพาลุงไปที่กระต๊อบก่อนเผื่อไปเจอ น้องลูกเขานะทุกคนพาลุงแกเนี่ยไปที่กระต๊อบก่อนดีกว่า ก็ลุงหมายเนี่ยก็เพิ่งได้พ้นโทษเลยไปเดี๋ยวเราไปที่กระต๊อบกันเลยทุกคน เอาแล้วลุง
ลูกลุงอยู่ที่ไหนนะ
นะอยู่ที่กระต๊อบนะผมว่าเพราะน้องเนี่ยไปที่กระต๊อบประจำเลย
โอ้ขอบใจมากนะหนู
ผมก็
โอ้คิดถึง
เห็นลุงออกมาแล้วก็ดีใจแล้วนะที่จะได้ไปหาลูกหาเมียนะก็ลูกเมียลุงเนี่ยผมก็ เจอลูกเนี่ยบอก ลูกลุงเนี่ยบอกว่า เมียลุงเนี่ยทำไร่ทำสวนอยู่ตรงกระต๊อบที่ลุงเนี่ยบ้านลุงนั่นแหละ ก็ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปดีกว่าลุงไปที่กระต๊อบไม่รู้ว่าจะเจอน้องหรือเปล่า ไป
ไปทางไหนหนูก็ต้องไปทางไหน
เดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวผมพาไป
ครับผม
ก็นี่นะครับลุงแกก็เดินตามมาแล้วนะทุกคนคือตอนนี้ใกล้ถึงกระต๊อบลุงดิบแล้วล่ะ
ถึงยังหนูถึงยัง
ถึงแล้วลุงเนี่ยที่ลุงเคยมาจำได้ไหม
โอ้ใช่ใช่ใช่จำได้แล้ว
นี่ลุงไม้
โอ้เกียพามาทางไหน
นี่ครับ ก็ลุงแกคงประพฤติตัวดีแล้วนะถึงได้ออกมาไว ลุงติดกี่ปีเนี่ยข้างในเนี่ย
โอ้ลุงจำไม่ได้แล้ว
ฮะ ช่วยสร้างวัดช่วยสร้างอะไรด้วยนะลุงแกนะ
วัดใกล้เสร็จแล้ว
แล้วประเด็นด้วย ไม่เจอลูกแกนะไม่รู้ว่า
เฮ้ย ลูกลุงอยู่ไหนเนี่ย
ไปไหน ลูกลุงน่าไปหา เมียลุงหรือเปล่า คือไปนั่งพักก่อนได้ลุง เพราะว่าเดินมาไกล
ลุงอยากเจอหน้าลูกหน้าเมียแล้ว
เดี๋ยวผมพาไปนะลุง ก็นั่งพักก่อนเลย เพราะว่า ไม่รู้ว่าไปไหนเหมือนกัน บ้านลุงไกลไหม
โอ้ก็ไกลอยู่นะ
ไกลเลยเหรอโอ้
ไกลอยู่ เดี๋ยวลุงพาไป โอ้
เดี๋ยวลุงพาไปใช่ไหม ผมกลัวจะไปไม่ไหวดิไกลขนาดนั้นนะเพราะว่าต้องไป ส่งน้องต้นกล้าด้วยนะเพราะว่ามันเช้าอยู่แล้วทุกคน น้องต้นกล้าเนี่ยไม่รู้ว่ามีใครไปส่งหรือเปล่า ต้นกล้าต้องไปโรงเรียนนะ นี่ลุงแก ให้นั่งพักไป
แล้วลูกชายลุงดื้อไหมหนู
ไม่ค่อยดื้อครับเพราะแต่วันนั้นเนี่ยคือพา น้องผมเนี่ยขึ้นมาหาหน่อไม้กัน ก็ถือว่าดีนะช่วยกันทำมาหากินด้วยลุง ก็ลุงอยู่ข้างในเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็
เขาทำอะไรไหม
โอ้โหข้างในดีมากเลย
ช่วงแรกทำอะไรไหม
โอ้ก็
โดนทรมานไหมครับเพราะว่าได้ยินข่าวมีคน
ไม่เลยเขาดูแลดีมากเลย
อ๋อดูแลดีใช่ไหม อ๋อดีเลยนะทุกคนคือแบบ เข้าไปอยู่ข้างในลุงเนี่ยแกเนี่ยหน้าประพฤติตัวดีนะ
มีเพื่อนด้วยอยู่ข้างในอ่ะ
มีเพื่อนใช่ไหม คนโดนจับเข้าไปเยอะเลยเหรอ
โอ้ก็เยอะอยู่นะ
ใช่ไหม เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยแบบว่าจับโจรที่คอยที่จะไปปล้นทองเนี่ยเต็มเลย
ใช่ใช่ใช่
ทองมีใช่ไหม
ใช่ มี
มีนะทุกคนทองก็มีนะโห
พวกนั้นเอาออกมาไม่ได้หรอก
ออกมาไม่ได้ฮะเพราะว่า
ใช่
เป็นไงเป็นหินหมด
ลุงไม่รู้นะลุงไม่เคยเอาออกมาแต่ว่าลุงรู้ว่าเอาออกมาไม่ได้
อ๋อ อ๋อครับครับ ก็ข้างในเนี่ยเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยใช่ไหม
ก็ใหญ่นะ
แต่ผมเนี่ยไปเจอวิหารลุงเจอวิหารบ้างไหม
มันมี
มีใช่ไหม
วิหารนะมันมี
อ๋อ
ลุงก็เคยไป2 ครั้งเคยไปไหว้
อ๋อทุกคนลุงแกเคยไปไหว้วิหารด้วยนะ
ใช่ใช่
แบบน่าทึ่งเลยนะโอ้โห ก็ แกอยู่ข้างในเนี่ยก็ถามแกได้ปกติเลยคือ คนข้างในเนี่ยแบบใส่ชุดเหลืองกันหมดไหมลุง
ไม่หมดนะบางคนเนี่ย ผู้หญิงบางคนเนี่ยสวยมาก
สวยมากเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อลุงก็เลยลืมเมียเลยใช่ไหม
ลุงไม่ลืมหรอก
อ๋อไม่ลืมใช่ไหมโอเคผมหยอกเล่นนะลุง
ลุงมีลูกมีเมีย ครับครับไม่เป็นไร
โอเค
ลุงรักลูกรักเมียอยู่แล้ว
นี่ก็ รักเดียวนะทุกคน
อะไรที่ไม่ดีลุงไม่เอาแล้ว
ใช่ไหมก็ปล่อยทิ้งไปเลยลุง
อยากจะดูแลลูกดูเมีย
ใช่ครับอะไรไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปเลยนะเพราะว่า เข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยทรมานนะ แล้วก็ลูกเข้าไปหาได้ไหมเคยเจอลูกข้างในไหม
ลูกเคยเข้าไปหาครั้งหนึ่งนะ
ใช่เหรอไปกับใครอ่ะ
ไปกับใครไม่รู้นะคนหนึ่งใจดีมากเลย
อ๋อ
เหมือนเขาบอกเป็นพี่น้องกับเองใช่ไหม
อ๋อพี่ผมมาเหรอ
ไม่รู้สิไม่เคยเห็นเหมือนกัน
สงสัยเอกเนี่ยน่าจะพา ลูกแกเนี่ยไปหาแกนะจะพาเข้าไปได้ใช่ไหม
เคยเข้าเจอครั้งหนึ่งเขาไปคุยกับท่าน
โอ้
ที่เคยดูแลฉันนี่แหละ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ที่ดูแลลุงเนี่ย
แต่เข้าไปข้างในเนี่ยเขาไม่ให้เอาพวกกล้องเข้าไปใช่ไหมลุง
ไม่รู้นะลุงไม่เห็นเคยเห็นใครเอาเข้าไปนะ
เป็นอะไรอ่ะ ก็สงสัยเนี่ยเอาพวกกล้องเข้าไปไม่ได้นะผมว่าข้างในเนี่ยทุกคน
ใช่
ก็ได้คุยกับลุงแกนะลุงแกก็นิสัยดีนะ ลุงแกก็ทำมาหากินนั่นแหละลุงแล้วลุงเนี่ยอยู่ฝั่งบนเขาฝั่งนู้นเลยใช่ไหมไกลเลยใช่ไหม
โอ้ก็ไกลอยู่นะถ้าลุงจำไม่ผิดนะไกลอยู่ลุงไม่ได้กลับไปหลายปีแล้ว
อ๋อไม่ได้กลับไปหลายปีละ
นานมากนะ ลุงรู้สึกว่านานมาก
ใช่เหรอ ก็เวลามันต่างกันนะลุงแกเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าติดนานนะทุกคนแต่ ประมาณผ่านไปประมาณ2 เดือนนะผมว่าประมาณนั้น
แล้วลูกชายลุงดื้อไหม
ไม่ดื้อไม่ดื้อลุง
โอ้ขอบใจมากขอบใจมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจเองมากนะ
ครับไม่เป็นไรครับ
โอ้
ก็ผมก็ดูแล
แล้วเมีย
ลูกลุงนี่แหละ
แล้วเมียลุงมาไหม
ลุง เมียลุงเหรอดูเหมือนว่าจะอยู่แต่บนกระต๊อบนู่นนะไม่เคยลงมาเลยนะที่เนี้ย
โอ
ผม้เนี่ยก็เอาน้องเนี่ยคอยมาดูแลนะก็ให้กินพวกขนมกินข้าวแบบว่า เพราะว่าที่บ้านผมก็เลี้ยงเด็กคนหนึ่งไงชื่อต้นกล้านั่นแหละที่มากับลูกลุงอ่ะ
อยากเจอจริงๆนั่นเด็กคนนั้นน่ะน่ารักไหม
ครับเดี๋ยวผมพามาดูครับ เดี๋ยวผมพามาเจอกับลุงนี่ลุงก็ คุยกับผมเนี่ยสนุกปากนะทุกคน
แล้วเองอยากจะไป กับที่ไร่ลุงไหม
โหไม่ไหวอะลุงไกลมากผมก็เดินไปไม่ไหวด้วย
ไม่รู้ว่าลูก
ต้องไปส่งน้องต้นกล้าด้วยนะ
ไม่รู้ว่าญาติพี่น้องเนี่ยจะไปดูเมียลุงหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
นี่ก็มาแต่เช้าเลย ตอนนี้เพิ่ง7 โมงเองนะดูดิ
โอ้
ฟ้าเนี่ยแบบเพิ่งแบบ สว่างนะแต่หมอกเนี่ยลงหนามากเลยนะทุกคน
7 โมงเองเหรอ
ใช่ใช่ลุง
ลุงเนี่ยต้องรีบกลับขึ้นไปหาลูกเมียแล้วมั้ง
ลุงพูดกะเหรี่ยงได้ไหมเนี่ย
ก็พูดได้นิดหน่อย
พูดได้ใช่ไหมอ๋อลุงแกก็เป็นคนกะเหรี่ยงนะแต่เมียแกนะพูดไทยไม่ได้เลยนะทุกคน
พูดได้นิดหน่อย ใช่ ใช่ เมียลุงเป็นกะเหรี่ยงแท้ๆเลย
ใช่ไหมลุ
ใช่
เมียลุงนี่ พูดไทยไม่ได้เลย
โอ้ใช่ใช่ใช่แล้วเอ็งเป็นกะเหรี่ยงเหรอ
ใช่ครับผมก็เป็นคนปากกยอนะทุกคนปากกยอก็แปลว่ากะเหรี่ยงนะ
โอ้ โอ้
นี่ผมก็เป็นคนกะเหรี่ยง แต่เชื้อสายไทยนะทุกคนเอ้ยเป็นคนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงก็คือมี พวกบัตรไทยอะไรนะ เกิดที่ไทย
ท่านก็บอกนะ
ลุงหิวยังเนี่ยลุงหิวยัง
ไม่หิวเลยลุงเพิ่งกินเสร็จอ๋อ
ไม่หิวใช่ไหมตื่นเต้นแน่นอนส่งนี้
โอ้ดีใจมากตอนนี้ลุงดีใจมาก
ตื่นเต้นที่จะได้ไปเจอลูกเมียนะ
ลุงอยากจะกลับบ้านแย่แล้วนี่
อยากกลับบ้านใช่ไหม แต่เหมือนว่าผมเนี่ย พาลุงมาที่เนี่ยคือจะมารอเอกนะแต่ไม่รู้ว่าเอกเนี่ยไปหาลูกแกที่ไหนเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเอกเนี่ยขึ้นไปที่กระต๊อบลุงแกหรือเปล่านะเพราะว่ากระต๊อบลุงแกก็ไกลมากเลย นี่ลุงแกก็พ้นโทษนะ คือแบบก็ดีเลยอะ จะได้ออกมาเจอลูกเมีย สงสารแกเหมือนกันแกก็เอาของออกไปหมดแล้วนะรอยสักลุงนี่เต็มหลังเลยใช่ไหมแรก
โอ้ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ
ๆไม่มีแล้วใช่ไหม
โอ้ใช่
สงสัยลุงไล่ของได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่หรอกเหมือนว่าที่เมืองอ่ะเขาให้ลุงอาบน้ำวาดอะไรไม่รู้นะ
อ๋ออาบน้ำวาด
ใช่
แล้วก็ของก็ออกหมดเลย
แล้ว ใช่รอยสักที่ลุงเคยทำมาเนี่ยหายหมดเลยของที่ลุงเคยเล่นเนี่ย
อ๋อ
เขามีวิชาอะไรไม่รู้นะ มันมีพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะช่วยลุงทั้งตลอดเวลาเลย ให้คำแนะนำดีมาก
แล้วหัวหน้าหมู่บ้านที่ออกมา จับลุงกับผมเนี่ยแหละที่ผมเนี่ยช่วยจับไปเนี่ยคือ เขาเนี่ยคอยดูแลไหม
ตอนนี้เขาอยู่ไหนไม่รู้นะเขาหายไปหลายวันแล้ว
ดูแลข้างในทั้งหมดเลยใช่ไหม หายไปหลายวันละ
ใช่
เฮ้ย เหมือนว่าผมเนี่ยเจออยู่นะว่าฝนเนี่ยจะดูแลแกอยู่นะผมก็ไปเจออยู่ครั้งหนึ่งนะ แสดงว่าแกยังไม่ได้เข้าไปนะ
แกได้ออกมาหรือไม่
เดี๋ยวต้องไป ออกมาน่าจะออกมาเพราะว่าผมดูช่องของเพื่อนผมเนี่ยคือ
อ๋อ
เหมือนว่าแกเนี่ยจะทำผิดกฎอะไรสักอย่างนะขนาดคนใหญ่คนโตทำผิดกฎเนี่ยกฎเข้มขัดมากเลยนะทุกคน ก็
ว่าลุงไม่ค่อยเจอแกเลย
ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยดูคลิปจนจบนะเพราะว่าจะได้ไม่ต้อง
อ๋อ
ขาดขั้นตอนอะไรไปนะ นี่ ป่าที่ลุงดิบเนี่ยเคยมาอยู่เนี่ยคือสมบูรณ์เลยนะ ก็ ลุงดิบเนี่ยลุงเคยเจอหรือเปล่าไม่รู้นะแกก็ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้นะ ลุงเคยเจอไหมลุงดิบอะรู้จักชื่อไหม
ไม่คุ้นเลย
ไม่คุ้นเลยใช่ไหม แต่ว่าลุงแกก็น่าจะไปหาลูกแกเจอแล้วล่ะ
รูปร่างแกเป็นยังไงอะ
ก็รูปร่างเหรอผอมสูงแล้วก็ใหญ่นะตัวใหญ่นะผมว่า ตัวใหญ่นะลุง
ไม่รู้ดิไม่รู้ในเมืองจะมีหรือเปล่า ลุงก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่าโดนจับเข้าไปหรือเปล่าเหมือนกัน โอ้เป็นห่วงแกเหมือนกันแกหายไปนานแล้วสาสร้างก็ต้องให้ ทิ้งไว้นานละเนี่ย
แต่กระต๊อบเนี่ยแข็งแรงอยู่นะ
ก็คือ มีพวกเสื้อผ้าเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะพวกผมด้วยทุกคนลูกลุงก็เคยมานอนเนี่ยนอนนานอยู่เหมือนกัน นี่ทุกคนแบบ หมอนผมเสื้อผ้าเนี่ยมีครบเลยแต่ลุงแก
โอ้ลุงอยากจะอยู่ดิ
ลุงเอาไปใช้ไหมเนี่ยเสื้อเนี่ยดูดิแบบดีๆอยู่เลยนะ
โอเคอยู่
เนี่ยลุงใส่ได้นะผมว่า แล้วผ้าถุงก็มี
ถ้าลุงแวะออกมาเนี่ยลุงจะได้มานอนพักไง
อ๋อโอเคครับ
โอ้ขอบใจมากขอบใจมาก
ครับครับ
เผื่อลูกลุงมาเนี่ยจะได้นอนสบายสบาย
ใช่ครับผมก็ให้ลูกลุงกับเมียลุงเนี่ยมาอยู่ที่เนี่ยแหละ
โอ้ขอบใจมากหนู ขอบใจเองนะ
ครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแต่ลูก
โอ้ขอบใจมาก
เหมือนว่าเมียลุงเนี่ยจะไม่มาอยู่นะเพราะว่า เหมือนว่ามันไม่มีที่ปลูกผักนะตรงเนี้ยทุกคนดู
โอ้ ใช่ดูแถวนี้นะอะไรยากมาก
ปลูกผักไม่ได้นะเพราะว่าพื้นที่เนี่ย เป็นหินหมดเลยถ้าปลูกก็ต้องปลูกตรงโขดหินอย่างเงี้ย
ลุงนี่ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะ
ตื่นเต้นใช่ไหม
ใจมากจะได้กลับบ้านแล้ว
โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยรอดูพี่ผมก่อนว่าจะมาหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าจะเดินผ่านมาทางนี้หรือเปล่า แต่เราก็จะได้ ให้ลุงเนี่ยกลับขึ้นบ้านแกไปนะลุงจำทางได้ใช่ไหมทางเนี้ย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมเพราะว่าลุงก็อยู่ในบริเวณป่านี้ ใช่ไหม
ต้องขึ้นไปไกลอยู่นะ
ไกลเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ถึงเกือบถึงพม่าไหมลุง
โอ้ไม่น่าถึงนะแต่ก็
ไม่น่าถึงก็โห
ชายแดนอยู่
ชายแดน
ลุงก็เรียกไม่ถูกแถวนั้นเขาเรียกหมู่บ้านอะไรไม่รู้
แสดงว่าใกล้ๆตะเข็บชายแดนนะทุกคนลุงแกอยู่เนี่ย ก็คุยกับแกเนี่ยก็สนุกดีนะ ผมว่าถ้าใครมาลองว่าคุยเป็นอะไรแบบเนี้ยก็คือลุงแกรู้อะไรทุกอย่างเลย แล้วลุงเคยแบบเล่นของใส่คนไหม เคยแหละใช่ไหม
โอ้ลุงไม่อยากจะคิดเลยลุงไม่อยากทำแบบนั้นเลย
ดีแล้วลุงที่แบบไม่ต้องทำแล้วนะ
ลุงไม่เอาแล้วลุงเสียใจมากเลย
ลุงก็ ลุงเสียใจนะก็คือรู้สึกผิดนั่นแหละ
ไม่อยากทำน่ารู้สึกผิดจริงๆไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
นี่ ไม่อะไรใช่ไหมเดี๋ยวลุง
อยากอยู่กับลูกกับเมียนานๆ
ก็พักผ่อนไปก่อนลุงตอนนี้คือนั่งรอไปก่อนนะ ก็ผมก็จะถามอะไรลุงแกไปเรื่อยๆนะทุกคน
ลุงก็ยังไม่ได้หลับเลยตอนนี้รู้สึกเริ่มง่วงแล้วด้วย
เริ่มง่วงเหรอลุงนอนก่อนก็ได้นอนพักก่อน
โอ้ไม่อยากนอนเลยคิดถึงลูกเมียจริง ได้ออกมาแล้วยังเช้าอยู่เลย
โหเช้าจริงอะทุกคนดูดิหมอกเนี่ยยังแบบลงมาเต็มหัวผมอยู่เลยนะเนี่ยคือหัวเปียกหมดเลยนะ
ที่เมืองเนี่ยเริ่มค่ำแล้วแหละ
ใช่ไหมลุง
ก็
ข้างในเนี่ยมีป่าหินมะพร้านไหมผมอยากรู้อ่ะ
ลุงโดนจับอยู่แต่ข้างในไม่ได้ออกไปไหนเลย
ไม่ได้ออกไปใช่ไหมคือลุงช่วยสร้างวัดเสร็จยัง
ลุงก็อยากจะกลับมา ใกล้เสร็จแล้วนะ
ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช้เวลาสร้างหลายนานมาก จำวันเวลาไม่ได้เลย
วัดเนี่ยคือศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะพวกวิหารแล้วก็เป็นเมืองพวกองค์ราชาอะไรแบบนี้นะ
มันมีเจดีย์ที่แบบทำจากทองทั้งเจดีย์เลย
ใช่เหรอ
โอ้โหสวย
เจดีย์ที่ทำจากทอง โอ้แบบอยากเจอเลยนะทุกคน ถ้าเจอเนี่ยคงดีนะ
ลุงก็เคยไปวิหารนะ2
ทองคำทั้งหมดเนี่ย
ครั้ง
เราไม่ได้หวังอยากได้นะแค่ขอให้เจอเนี่ยก็เป็นบุญตาแล้วล่ะ ดูแล้ว บ้านลุงที่อยู่เนี่ยเป็นป่าไผ่หรือเป็นต้นไม้ใหญ่เลยลุง
โอ้มีแต่ป่าแบบ
ต้นไม้ใหญ่เหรอ
ใช่ มีป่าปลูกผักได้
อ๋อ แสดงว่า
มีเขา
ฝั่งที่ลุงแกไปอยู่เนี่ยคือมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะผมว่าต้นไม้เล็กๆเนี่ยคง ไม่มีนะ ก็เหมือนว่าเอกเนี่ยจะเดินทางมาก่อนผมเนี่ย ประมาณตั้งแต่ช่วงตี 5แล้วนะผมว่าช่วงเช้าๆเลยแหละเช้ากับผม ก็นั่งรอไปก่อนนะลุง แต่พวกจานพวกอะไรเนี่ยดูดิทุกคนลุงดิบไม่อยู่คือแบบเละเทะไปหมดเลย แล้วก็ฟืนเนี่ยก็ไม่ได้กอกเลย ผมก็ พาลูกแกมาก่อไฟอยู่นะ ก็ว่างๆเนี่ยกะว่าจะมานอนกับลูกแกตรงเนี้ยแหละ ปลูกผักไม่ได้นะตรงเนี้ยผมว่า ดูทุกคนพอมีแต่หินนะ มีหินทรายไปเต็มไปหมดเลยปลูกยากนะ หน่อไม้กำลังขึ้นเนี่ยลุงก็ กลับไปเนี่ยก็หาหน่อไม้ขึ้นไปหาให้ลุงเมียลุงด้วยก็ได้นะ
ใช่ใช่
นี่นะทุกคนดูเจอไหมหน่อไม้
เยอะมาก
แบบดันหินขึ้นมาเลยนะเจอไหม หน่อไม้ใหญ่มากเลยนะ แต่มีบางท่านเนี่ยบอกว่ากินดิบๆไม่ได้นะ เหมือนเป็นยา เหมือนมันมีพิษอะไรสักอย่างหรือเปล่ากินดิบๆไม่ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ขนาดบ้านผมเนี่ยมีแต่หน่อไม้ผมก็ยังไม่รู้เลยนะทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่คอยแนะนำอะไรดีๆด้วยนี่ ดูหน่อไม้แบบหน่อใหญ่เลยนะ นู่นแบบโหหน่อไม้ขึ้นเยอะเลยอะ โอเคลุงนอนพักก่อนเลยเดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปแล้วล่ะ ก็ เดี๋ยว ให้ลุงแกนอนพักแล้วก็ผมเนี่ยก็ รอเอกถ้าเอกไม่มาเนี่ยก็จะเดินทางกลับให้ลุงเนี่ยก็แยกทางกับผมเลยนะเดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ยเราค่อยมาเจอกันใหม่นะลุงนะ
ได้เลย
ได้ไหม โอเคลุงปิดกล้องให้ผมหน่อยปิดกล้องให้ผมหน่อย
ให้ว่ายังไงล่ะลุง
ฮะ
ให้ลุงว่ายังไง
กดไลค์กดแชร์ลุงบอก
กดไลค์กดแชร์เหรอ
ใช่ใช่พูดไปไหมกดไลค์กดแชร์
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไอ้หนุ่มมันด้วยเด้อ
เนี่ยลุงโอ้โหทุกคน
ก็ไอ้หนุ่มมันเด็กดีมากเลย
เนี่ยก็โอเคทุกคนขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวใครอยากเจอผมเนี่ยไปที่ไหนกับลุงต่อเนี่ยไปคอลแลบด้วยกันนะก็
ผม
รอดูเลยผมเนี่ยจะพาลุงแกเนี่ยไปบู๊กันเลยทุกคนให้ทำความรู้จักกับลุงแกเยอะๆ เพราะว่าลุงแกเป็นคนดีแล้วล่ะแบบว่าจะได้คอยช่วยผมเนี่ยท่านเมืองลับแลเนี่ยอาจจะมีของดีอะไรให้ลุงแกด้วยนะ นี่เดี๋ยวลุงก็ รอไปกับผมเลยนะถ้าวันไหนว่างๆเนี่ยผมจะพาลุงเนี่ยไปเที่ยวด้วยกัน
ได้เลยได้เลยลุง
พาไปบู๊ในป่าเลยนะ
ขอบใจมาก
ไหวไหม
ขอบใจมากที่ให้โอกาสลุงไหวอยู่แล้ว
ครับครับลุงไหวไหม
ไหวอยู่แล้ว
ไปบู๊กันเลยนะเพราะว่าแถวนี้มีโจรป่าเยอะมากเลยลุง
ได้เลย โอ้ได้เลยลุง
แล้วก็พวกสมิงอะไรแบบเนี้ยโอ้โหน่ากลัว ลุงแกก็มีวิชาเก่าเนี่ยผมก็ดีใจด้วยเพราะว่าจะได้ช่วยกันอีกแรงนึง โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าทุกคนไป ปิดคลิปไปลุง
ก็อย่าลืมนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มด้วย
ขอบคุณ ขอบคุณครับทุกคน
ครับผมขอบคุณครับ
ไปทุกคน